สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่โรนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือสิบอันดับเกมที่ดีที่สุดบนมือถือนะสำหรับใครที่อยากได้เกมที่มีคุณภาพเยี่ยมน่าเล่นก็ลองดูเกมในคลิปนี้ได้ครับผมสำหรับเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันแล้วครับผมโอเค let's go เกมอันดับที่ สิบ Rec Room สำหรับใครที่อยากได้เกมแนวออนไลน์ที่เราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ เล่นกับเพื่อนก็ได้ หรือว่าสามารถหาเพื่อนเล่นในเกมก็ได้เนี่ยลองดูเกมนี้ได้นะ ซึ่งแน่นอนว่าเกมเนี่ยคือเพื่อนๆสามารถใช้ วี อาร์ นะก็เล่นได้ด้วยนะ คือน่าเล่นมากๆแล้วผมภายในตัวเกมก็จะมีลูกเล่นหรือว่าจะมีโหมดการเล่นเนี่ยคือมีเยอะมากๆเลยนะ เป็นเกมที่เราสามารถเล่นอะไรก็ได้ที่เราอยากเล่นในเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือมีเยอะมากๆเลยเกมนี้สำหรับใครที่ได้เกมแนวฮากับเพื่อนก็นี่แล้วครับผม แน่นอนว่าเราสามารถพูดคุยหรือว่าใช้ไมค์คุยกับคนอื่นได้ หรือว่าใช้พิมพ์ก็ได้นะสำหรับใครที่สนใจเกมแนวสังคมก็ลองดูเกมนี้ได้ครับผม เกมที่เราสามารถเล่นในตอนว่างได้ ไม่มีเพื่อนก็เล่นได้เกมไม่เล่นคนเดียวก็สนุกครับผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยลิงก์ลงใต้คลิปเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ เก้า Dream X สำหรับใครอยากได้เกมแนว ที พี เอส หรือว่าอยากได้เกมแนวยิงปืนก็นี่เลยครับผม ซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือมีเยอะมากๆเลยนะ แน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill ให้เราใช้ด้วยครับผมไม่ใช่แค่ปืนอย่างเดียว แต่ว่าจะมีอาวุธหรือว่า skill ให้เราใช้เฉพาะของตัวละครนั้นด้วยนะเจ๋งมากๆเลยครับผมจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือมีเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆชอบตัวละครไหนเป็นพิเศษก็สามารถเล่นได้นะถ้าเพื่อนๆมีอะไรอย่างงี้ <laughs> ซึ่งแน่นอนว่าเกมเนี่ยเราสามารถเล่นกับคนอื่นได้ก็ผมเป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลยนะคือเล่นเอาสนุกได้เกมนี้จะมีลูกเล่นเยอะมากๆเลยสำหรับใครสนใจแล้วเนี่ยลองดูเกมนี้ได้นะลิงก์เราใต้คลิปแล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ แปด Submerge สำหรับใครที่อยากได้เกมแนวที่มีเนื้อเรื่องหรือว่ากำลังมองหาเกมแนวผจญภัยหรือว่าอยากได้เกมแนวแก้ปริศนาก็ลองดูเกมนี้ได้นะ ซึ่งต้องบอกกันว่าเกมนี่คือเป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตนะก็เล่นเลยภายในเกมคือภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเราไปคล้ายกับว่าเราต้องสำรวจเกาะด้วยคือเราสำรวจเกาะหรือว่าผจญภัยในเกาะนั้นเสร็จเนี่ยเราก็ต้องสำรวจเกาะต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะจะมีเนื้อเรื่องด้วยเกมนี้นี่เป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องที่น่าเล่นมากๆเลยนะเป็นเกมที่มีคุณภาพมากๆครับผมไม่ใช่แค่เราต้องสำรวจเกาะอย่างเดียวก็จะมีพวกสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมายแล้วครับผมเราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับใครสนใจแล้วเนี่ยลิงก์เราใต้คลิปเลยเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ เจ็ด Cassette Mobile หรือว่าสำหรับใครที่ชอบเล่นเกม Battle Royale ก็ลองดูเกมนี้ได้นะนี่เป็นเกมมาใหม่ล่าสุดเลยก็ว่าได้เดิมทีเนี่ยเป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนครับผมเลยจะเรียกว่าเป็นเกมที่ฮิตมากๆเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะเกมนี้มีชื่อว่า Cruising ครับผมจะเรียกแบบไหนก็ได้ ซึ่งในเกมนี่คือเราสามารถเล่นคนอื่นได้อยู่แล้วเป็นเกมที่ฮามากๆเกมนึงแหละสำหรับใครที่อยากได้เกมฮากับเพื่อนก็ลองดูเกมนี้ได้นะซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมใน Battle Royale ครับผมเราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้รอดเป็นคนสุดท้ายเราก็จะชนะนั่นเองนะเกมนี้เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆครับผมซึ่งจะมีตัวละครที่เราเลือกเล่นเนี่ยคือมีเยอะมากๆเลยนะภาพก็สวยอีกด้วยสำหรับใครชอบในเกม Battle Royale ก็ลองดูเกมนี้ได้นะแน่นอนว่าเราสามารถเล่นกับคนอื่นได้ครับผมเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะสำหรับใครสนใจแล้วเนี่ย ลิงก์ใต้คลิปเลยสามารถกดเข้าไปดูได้ เกมอันดับที่ หก Hello Neighbor สำหรับใครที่รอคอยเกมแนวสยองขวัญก็นี่เลยครับผม ซึ่งเกมนี่คือเราคล้ายๆเกมที่เราต้องช่วยเหลือเพื่อนของเรานะเพราะว่าเพื่อนของเราเนี่ยถูกเพื่อนบ้านจับตัวไปอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งเราต้องคอยแก้ปริศนาต่างๆ แล้วก็คอยช่วยเพื่อนของเราเนี่ยออกมาให้ได้อะไรเงี้ยนะ แน่นอนว่าเกมนี่คือเราต้องระวังตัวเป็นพิเศษครับผมเพราะเป็นเกมแนวสยองขวัญอะไรเงี้ยแน่นอนว่าเกมนี่คือจะมีปริศนาต่างๆ ให้เราแก้ก็ผมแน่นอนว่าเกมนี้สนุกมากๆเลยนะสำหรับใครที่จะได้เกมแนวออฟไลน์ที่ไม่ต้องใช้เน็ตก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเกมหนึ่งนะภาพสวยมากๆอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าภายในตัวเกมคือจะมีพวกฉาก cutscene หรือว่าจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ คืออลังการการสร้างมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวสยองขวัญที่ไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่แล้วก็ผมเราแค่ต้องช่วยเหลือเพื่อนของเราออกมาอะไรอย่างนี้เราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้อารมณ์ประมาณนั้นนะเราก็ต้องแก้ปริศนาต่างๆในเกมอะไรอย่างนี้นะเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตครับผมลิงก์ใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ ห้า Extraordinary One สำหรับใครที่ชอบในเกมแนวอนิเมะหรือว่าอยากได้เกมแนว MOBA เนี่ยหรือว่าเกมแนวตีป้อมเนี่ยนี่เลยครับผม ซึ่งต้องบอกให้ว่าเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครจากอนิเมะเนี่ยคือมีหลากหลายตัวมากเลยนะ แน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวจะมีตำแหน่งชัดเจนอยู่แล้วนะว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนอะไรเงี้ยนะแต่ว่าส่วนเพื่อนจะเอาไปเล่นตำแหน่งไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> ระวังกันด้วยครับผม ซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครที่เราเลือกเล่นเนี่ยคือมีเยอะมากๆเลยนะ แน่นอนว่า skill เนี่ยคืออลังการการสร้างมากๆครับผมเป็นเกมใน MOBA แหละคือเราต้องทำลายฐานใหญ่ของศัตรูให้แตกครับผมแล้วเราก็จะชนะนั่นเองนะแน่นอนว่าก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องต่อสู้กันใช่ไหมแน่นอนว่าเกมนี่คือเพื่อนๆสามารถเล่นกับคนอื่นได้นะเป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบอยู่แล้วเกมนี้สำหรับใครชอบในเกมมาตีป้อมหรือว่าอยากได้เกม MOBA ก็ลองดูเกมนี้ได้ว่าผมได้เป็นเกมในสไตล์อนิเมะเต็มรูปแบบเลยนะเป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ สี่ Car X Street ก็ผมได้เป็นเกมที่เพื่อนหลายคนเนี่ยสนใจอยู่ใช่ไหม <laughs> นี่เป็นเกมแข่งรถที่น่าสนใจมากนะ เพราะว่าในเกมนี้คือเป็นเกมที่แบบใหญ่มากๆเลยนะ คือ Open World ทีเดียวก็ผมคือเราสามารถแข่งคนอื่นได้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าระหว่างนั้นคือเราต้องแวะเติมก๊าซหรือว่าเติมพวกน้ำมันต่างๆด้วยนะเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆครับผมคือสมจริงมากๆเลย คือนอกจากการแข่งรถแล้วเนี่ยคือเพื่อนๆสามารถแต่งรถได้หลากหลายรูปแบบแล้วก็ผมคือเพื่อนๆสามารถแวะไปไหนก็ได้แวะไปแต่งรถหรือว่าแวะไปเติมน้ำมันต่างๆคือได้หมดแล้วครับผมเกมนี้สำหรับใครสนใจแล้วเนี่ยลิงก์ใต้คลิปเลยไปเกมออนไลน์ทุกชนิดนะ เกมอันดับที่ สาม Hustle หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด Online Shooter ครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมมายิงปืนมันๆเนี่ยนี่เลย คือต้องบอกว่าในเกมนี่คือไม่ใช่แค่ยิงปืนอย่างเดียวเท่านั้นคือจะมีรถให้เราใช้ด้วย คือแน่นอนว่าเราสามารถไปยิงคนอื่นได้หลากหลายรูปแบบแล้วผมภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยนะสำหรับใครอยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นตอนว่างได้ไม่ต้องคิดอะไรมากก็เล่นออกมาอย่างเดียวเนี่ยคือลองดูเกมนี้ได้ครับผมคือแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ครับผมเราสามารถไปเจอคนอื่นได้นะคือกราฟิกเนี่ยคือหนักหน่วงแล้วก็อลังการการสร้างมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากได้เกมมายิงปืนแต่ก็อยาก drift รถเล่นด้วยก็นี่เลยครับผมเป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะสำหรับใครสนใจแล้วเนี่ยลิงก์ใต้คลิปเลยเป็นเกมฟรีด้วยเกมนี้ เกมอันดับที่สอง Wreckfest Mobile ก็ผมสำหรับใครที่อยากได้เกมในขับรถที่บ้าระห่ำมากๆก็นี่เลย ซึ่งต้องบอกเพื่อนๆว่าในเกมนี่คือจะมีโหมดการเล่นนะคือหลากหลายมากๆนะไม่ใช่แค่เราต้องขับรถของเราเนี่ยเข้าเส้นชัยไม่ใช่แค่นั้นก็ผม คือเราสามารถขับรถชนคนอื่นในเกมนี่คือโดยไม่ต้องสนใจเส้นชัยก็ได้นะ <laughs> เป็นเกมที่บ้าระห่ำมากๆก็ผมแน่นอนว่าเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์ก็ได้ หรือว่าเล่นออฟไลน์ก็ได้นะเป็นเกมที่กราฟิกหนักพอสมควรครับผมแน่นอนว่าเกมนี่คือในโหมดออนไลน์เดี๋ยวเพื่อนๆสามารถเจอคนอื่นได้นะสำหรับใครสนใจแล้วเนี่ยลองดูเกมนี้ได้นะ แต่ต้องบอกกันว่าเกมต้องเสียเงินในการซื้อครับผมเป็นเกมทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ด้วยต้องใช้เน็ตแล้วก็ไม่ต้องใช้เน็ตด้วยนะลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่หนึ่ง Harry Potter Magic Awakening สำหรับใครที่ชอบในเกมใน Harry Potter หรือว่าอยากได้เกมในโรงเรียนเวทมนต์ก็นี่แล้วก็ผมซึ่งในเกมเนี่ยอารมณ์คล้ายๆเกมแนวที่เราสามารถจัดทีมได้แน่นอนว่าในเกมนี่คือจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือมีเยอะมากๆก็ผมภาพสวยมากอีกด้วยซึ่งเพื่อนๆสามารถจัดทีมเพื่อนๆได้อย่างที่บอกก็ผมและนำทีมของเราเนี่ยไปเจอคนอื่นได้ด้วยนะเจ๋งมากๆแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่เป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องเราสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องได้ถ้าเพื่อนๆต้องการนะนะซึ่งนอกจากนั้นก็จะมีลูกเล่นเยอะมากๆเกมนะคือไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำหรือว่าลูกเล่นอื่นๆคือเพียบเลยนะสำหรับใครที่อยากได้เกมในโรงเรียนเวทมนต์ก็นี่เลยก็ผมสำหรับใครที่สนใจแล้วเนี่ยต้องบอกกันว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะอารมณ์คล้ายๆเกมแนวการ์ดอะไรงั้นเถอะสำหรับใครที่สนใจแล้วเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตได้เกมนี้ โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะ คือถ้าเพื่อนๆชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าจะได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ หรือว่าถ้าดูขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากได้เกมเจ๋งๆแบบนี้เพิ่มก็เพื่อนๆสามารถกดติดตามกดกระดิ่งเราไว้ได้เดี๋ยวจะมีเกมน่าเล่นอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆนะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันครับผมถ้าบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมตอนนี้เลยเนี่ยจะดูคลิปเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมานะเพื่อนๆสามารถกดดูคลิปต่อไปได้เลยเดี๋ยวจะมีเกมน่าเล่นอีกเพียบแล้วครับผมในช่องนี้เราจะมาเกมน่าเล่นอยู่แล้วนะเพราะงั้นเนี่ยสำหรับคลิปนี้เจอคลิปหน้าครับผมเชียวเกมมาเฟรนบ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลย